สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มข่าวของทีมเชลซีกันเลยนะครับผม สิงห์อาจยื่นพูลิซิชให้นาโปลีแลกวิคเตอร์โอซิมเฮนนะครับ โดยมีรายงานว่าทีมอย่างเชลซีเนี่ยได้วางแผนเซ็นสัญญากับวิคเตอร์โอซิมเฮนนะครับกองหน้าคนเก่งของนาโปลีนะครับในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียเอนะครับเข้ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและอาจจะส่งคริสเตียน พูลิซิชเนี่ยบวกกับเงินจำนวนหนึ่งเป็นการค่าแลกเปลี่ยนนะครับผมแต่ยังไม่ทราบนะครับว่าทางนาโปลีเนี่ยจะเปิดรับข้อเสนอดังกล่าวหรือไม่นะครับแต่สื่อเนี่ยเชื่อกันว่าพูลิซิชเนี่ย จะได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นมากกว่าที่จะอยู่กับเชลซีอย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าอนาคตของผู้จัดการทีมเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยยังไม่ปลอดภัยก็ตามนะครับแต่บอร์ดบริหารของสโมสรเชลซีเนี่ยพร้อมยกระดับความแข็งแกร่งของขุมกำลังนะครับเพื่อสู้ในศึกในฤดูกาลหน้านะครับตามรายงานของสื่อกาโตเมกาโตนะครับสื่อดังของประเทศอิตาลีนะครับผมโดยท็อปโบลี่เนี่ยเจ้าของทีมเชลซีเนี่ยยังไม่มีแผนในการหยุดใช้เงินจ่ายเพื่อเสริมนักเตะในเร็วๆนี้นะครับแม้ว่าเขาเนี่ยเพิ่งใช้เงินไปแล้ว323 ล้านยูโรก็ตามนะครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับผมโดยทางเฟอร์มาร์เก็ตเนี่ยได้ประเมินค่าตัวของวิคเตอร์โอซิมเฮนไว้ที่ 70 ล้านยูโรนะครับโดยดาวเตะไนจีเรียเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับในฤดูกาลนี้เมื่อเขาเนี่ยทำไปแล้ว 25 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 29 นัดในทุกรายการนะครับผมขณะเดียวกันเนี่ยก็มีหลายสโมสรเนี่ยให้ความสนใจคริสเตียน พูลิซิชเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะทีมจาก AC มิลานและยูเวนตุสนะครับซึ่งอยู่ในศึกกัลโช่เซเรียเอเหมือนกันนะครับผมสรุปแล้วเราต้องมาดูนะครับหลังจากปิดฤดูกาลแล้วเนี่ยทางเชลซีเนี่ยจะมีการยื่นซื้อวิคเตอร์โอซิมเฮนของนาโปลีตามสื่อบอกไว้หรือเปล่านะครับผมและอนาคตของคริสเตียน พูลิซิชเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวเชลซีสนใจซื้อวิคเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับรบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับขอบคุณครับ